สวัสดีค่ะ พบกับ KruFai ในเรื่องฮาหน้าห้องเรียนนะคะ EP แรกวันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่ฮาแล้วก็ปนน่ารักของนักเรียนชั้นม.6 คนหนึ่งนะคะ กับเรื่องราวที่มีชื่อว่า Sing Mor Mor นะคะ เอ๊ะ Sing Mor Mor คืออะไรนะคะ เดี๋ยวไปรู้กันค่ะ วันนั้นนะคะ KruFai ก็สอนม.6 นะคะ เป็นวิชาการอ่านภาษาอังกฤษเชิงวิเคราะห์ และปกติเนี่ยช่วงท้ายของคาบนะคะ KruFai ก็จะมีเป็นเกมหรือกิจกรรมให้เด็กๆได้เล่นเพื่อผ่อนคลายเพื่อสนุกสนานนะคะ แล้ววันนั้น KruFai ก็นำเกม 20 questions มาเล่นในห้องนะคะ วิธีการเล่นเกมนี้ก็คือ KruFai จะเป็นคนกำหนดคำศัพท์ไว้ จากนั้นก็คือให้นักเรียนทั้งห้องเนี่ยช่วยกันถามคำถามมานะคะ ถามคำถามเพื่อที่จะสามารถตอบคำที่ KruFai ตั้งไว้ได้อะค่ะ โดยที่คำถามที่จะถามมานี้นะคะ จะเป็นคำถามที่เป็น yes no questions เท่านั้น คำศัพท์ที่ KruFai ตั้งไว้วันนั้นนะคะ ก็เป็นคำศัพท์ง่ายๆค่ะพื้นๆเลยก็คือคำว่า giraffe แล้วเด็กเขาก็จะช่วยกันถามเรามา เพื่อที่จะหาได้ว่าเอ๊ะ KruFai ตั้งคำว่าอะไรไว้นะคะ โดยคำถามแรกที่เด็กเขาถามมาก็คือ teacher teacher on earth on earth ก็คือมันอยู่บนโลกนี้หรือเปล่ามันอยู่ใช่ไหม KruFai ก็ yes นะคะ ตอบ yes ปุ๊บ ก็ช่วยกันคิดอีก teacher human เป็นมนุษย์หรือเปล่า no KruFai ก็ตอบ no ก็ไปแล้วสองคำถามใช่ไหมคะ ถัดไปอีกค่ะก็ถาม teacher is a fruit เป็นผลไม้หรือเปล่านะคะ no no ถามไปอีกค่ะ food เป็นอาหารหรือเปล่า no นะคะ no อีก แสดงว่าไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่ผลไม้ ไม่ใช่อาหาร แต่อยู่บนโลกนี้อ่ะ ก็เลยมีเด็กคนหนึ่งก็ถามขึ้นมาอีกค่ะว่า teacher animal animal yes it is an animal teacher two legs นะคะ two legs คือมันมีสองขาใช่ไหม no นะคะ no ก็ตอบ no ก็ต่อไปอีกก็เป็น four legs yes it has four legs มาถูกทางแล้วเห็นรู้แล้วว่าเป็นสัตว์และมีสี่ขาทีนี้มันก็จะแคบลงใช่ไหมคะทีนี้เด็กเขาก็เริ่มเดาไปเดามาเดาไปหมดแล้วค่ะ จนมีนักเรียนคนหนึ่งนะคะ ที่ถามคำถามที่ฮาและน่ารักนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือ teacher Sing Mor Mor
Sing Mor Mor.
ฮะ ครูอึ้งแบบ ครูอึ้งนิดนึง เพื่อนก็อึ้งตามนะคะ Sing Mor Mor พอเราตั้งสติได้แล้วก็เลยนึกออกว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร อ๋อ no เราก็ตอบว่า no พอตอบ no ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ นักเรียนในห้อง คุณครูคะเพื่อนเขาถามคุณครูว่ายังไงคะ KruFai ก็เลยบอกว่า เพื่อนถามว่ามันร้องว่าหม้อหม้อหรือเปล่านะ แต่เราไม่ใช่เราก็ตอบ no ไปนะคะ โอ้โห เท่านั้นเลยค่ะ คือเพื่อนในห้องนี้ฮาแบบฮากระจายมากเลยนะคะ แต่เราก็ชื่นชม เราชื่นชมเด็กนะคะ เพราะว่าการที่เขามีความกล้าเนี่ยที่จะใช้ภาษาเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะถูกหรือผิดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วนะคะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเด็กไทยเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน แล้วก็เลยจะอายเวลาที่จะใช้จริงๆ แล้วก็จะกลัวที่ว่าใช้ไปปุ๊บมันจะผิดนะคะเขาก็จะไม่ค่อยชอบหรือไม่ค่อยกล้าใช้เท่าไหร่ พอเด็กเขามีความกล้าอย่างนี้คือสิ่งแรกที่เรานึกออกคือ เรารู้สึกดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็เขามีความคิดสร้างสรรค์ แล้วเขาก็พยายามไปให้ถึงจุดหมายนะคะคำตอบที่อยากจะมาตอบกับเราพยายามสอนนักเรียนนะคะว่าบางครั้งในการที่เราเรียนรู้อะไรก็ตามนะคะ มันไม่ได้เกิดจากความถูกต้องก่อนเสมอไป บางทีมันอาจจะเกิดจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆหรือการลองผิดลองถูกเนี้ยค่ะ แล้วพอเราได้ลองทำลงมือทำลองคิดลองทำดูแล้วเรารู้ว่าอันนี้มันผิด แล้วเรารู้จักแก้ให้มันถูก นี่ต่างหากค่ะคือการเรียนรู้ที่แท้จริงนะคะ แล้วเราก็มีการ บอกนักเรียนนะคะว่าถ้าหนูจะถามแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นภาษาสากลที่เราจะไปสื่อสารกับชาวต่างชาติได้เข้าใจนะคะ อันนี้คือเป็นครูเป็นคนไทยเหมือนกัน ครูก็เลยเข้าใจในแนวคิดของนักเรียนว่านักเรียนน่าจะอยากถามแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าไปเจอกับ ชาวต่างชาติจริงๆเนี่ยถ้าเราไปถาม Sing Mor Mor เขาก็ไม่รู้นะคะ ขนาดวัวเนี่ยบ้านเรากับบ้านเขาก็ร้องไม่เหมือนกันนะคะ บ้านเราเนี่ยร้องว่าม่อม่อใช่ไหมคะ แต่ถ้าต่างประเทศเขาร้องว่ามูมูนะคะ ก็ร้องไม่เหมือนกันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะไปถามให้เป็นสากลมากขึ้น หนูต้องถามว่า does it say moo moo อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ มันร้องว่ามูมูหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ Teacher long neck long neck yes พอเราใน yes ปุ๊บตอบได้ทางห้องเลยค่ะว่าเป็น giraffe นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ ของนักเรียนที่ KruFai พบเจอในห้อง แล้วก็ได้เอามาแชร์ต่อนะคะ นี่เป็นแค่ EP แรกนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปนี้ฮาหน้าห้องกว่านี้แน่นอนนะคะ KruFai หวังว่าเรื่อง Sing Mor Mor วันนี้นะคะ ก็จะทำให้คนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ยิ้มได้นะคะ ซึ่ง EP หน้าก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ รับรองว่าเรื่องนี้ฮา ปนน่ารัก แน่นอนนะคะ แล้วก็ KruFai ก็ฝากกดติดตามช่อง KruFai นี้ด้วยนะคะ ถ้าใครที่ดูแล้วชอบก็กดไลค์ค่ะ ถ้าใช่นี่กดแชร์ไปเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าคนที่กำลังชมอยู่เนี้ยจะมีคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ KruFai ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่กับ EP หน้านะคะสำหรับ EP วันนี้ Sing Mor Mor ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Teacher Sing Mor Mor.